เขาจะคอยไปล้างก็เด้อกูไปล้างถ้วยก็เด้ออีเม
แม่ เดี๋ยว
อันอีเมอัน
เดี๋ยว
ที่ให้อันกูไปล้างถ้วยพวกกูก็อู้
เดี๋ยว
อ่อนแห้งเว้ย แม่ มาแล้ว
บ่
นี่
โอ้ยกำลัง
มันนี่ย่างคือราคาอีกเด้แม่ นี่เอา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 นับเบิ้งนับเบิ้งนับเบิ้ง
อืม โอ้คือได้หลายแท้
เว้ยเดี๋ยวไรแล้วเนาะซื้อแนวแสบๆไม่คอยกินเลยนะแม่
เออเออเออ
คอยอยากกินแนวแสบๆแม่
โอ้ คันมันบ่ขึ้นบ่ได้หลายปานนี้
อุ้ยกันยังวะ
อืม
กินหยังดีเนาะมื้อนี้แนวแสบๆอู้ขอหอนเฮ้
คึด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  คึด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 บ่มีรถอีหยังเลยมานำมื้อนี้บ่
กินหยังดี
เฮ็ดหยังล่ะแม่กับลูกสองคนนี่
อุ้ยแม่นบอกไง
หยัง
เฮ็ดหยังกัน
บ่ได้เฮ็ดหยังกันว่าเรื่องเลขส่วนนี้แม่ไปเอาเลขนะแม่เนาะ
อืมอืมอืม
ไปเอาเลข
มื้อนี้บ่แม่นมื้อเขาอันขายอันซื้อยางบ่วะ
โอ้ยซื้อยางกับเจ๊จังไดแล้ว ว่าได้กรีดแม่ฝนตกเนาะแม่
แม่นแม่น
ค่างวดรถก็สิมา ค่าไฟก็สิมา เงินให้ลูก
จ้ะ
ไปโรงเรียนก็บ่มี
จ้างก็บ่ได้นำกู
บ่แม่นขายหรอบ่ยาง
หือ นาง
หยังล่ะแม่
อันเดียวกูสิบอกให้ฟัง
อิหยัง
อันผัวมึงนั่น แช่ถ้วยไว้หั่นใด
ห่วย
มันบ่ล้างถ้วยแหมมันคือเป็นตาสั่งคักแท้
นี่เฮ็ดจังได๋ข่อยไปล้างบ่แม่
ห่วย
เขาจะข่อยไปล้างก็เด้อกูไปล้างถ้วยก็เด้ออีแม่
แม่ เดี๋ยว
อันอีแม่อัน
เดี๋ยว
ที่ให้อันกูไปล้างถ้วยพวกกูก่อนกูไปก่อนกูไปก่อน
เดี๋ยว อีหยัง มาซ้ำนี่ก็สิอันไปนี่จากข่อยบอกข่อยว่าสิมายืมเงินได้นี่
เอ้า สร้างว่าแท้
เอาก็ว่าตัวค่าไฟก็สิมาค่ารถก็สิมาเงินให้ลูกไปโรงเรียนก็บ่มี
อุ้ยนั่งนั่งนั่ง
แม่แม่
นั่งนั่งนั่งอัน
จะไปไส อย่าเฝ้าข่อยเว้าบ่ทันจบอยู่
อุ้ยผัวมึงนั่นมันอยู่หันอยู่บ่
อย่าเฝ้า
อุ้ยอยากกินหยังนี่ก็ได้นั่งนั่งนั่งมึงไปโหลดมึงไปโหลด
แม่ สิเฝ้าไปไส
มึงไปโหลดมึงไปโหลดจ้างมึงกับอะไรน้ำกูดอกเงินนี่กูพอแล้ว
ตายมาซ้ำนี่ก็พากันย่างหนีบ่ทันได้เอ่ยอีหยังอยู่ อืมอีหยังวะ